สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Studiosusu Channel มีวิธีไลฟ์สด หน้าจอคอมพิวเตอร์ผ่าน Facebook หรือผ่าน YouTube ก็แล้วแต่นะฮะมาแนะนำเรียกว่าการแนะนำดีกว่าครับไม่ใช่สอนครับ เพราะว่าพูดไม่เก่งก็ ขออภัยไว้ด้วยณที่นี้นะฮะ ก่อนอื่นเลยครับ เราต้องมีโปรแกรมช่วย ชื่อว่าโปรแกรม OBS เข้าไปที่ Google พิมพ์ไปว่าโหลด OBS มันจะขึ้นมาตัวแรกนะครับ มันจะมีให้เลือก Windows Mac แล้วก็ Linux ของผมเป็น Windows นะฮะ ผมก็เลือก Windows แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยครับ รอจนเสร็จนะฮะ มันจะเป็นไฟล์ exe เราสามารถถ้าโหลดเสร็จเราสามารถดับเบิลคลิกแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ ผมจะไปไวๆเลยนะครับ สมมุติโหลดเสร็จแล้วนะครับ เปิด OBS ขึ้นมานะฮะ เข้ามา มันจะน่าจะยัง หน้าตาจะยังไม่เป็นแบบนี้หรอกครับ เดี๋ยว เนี่ยครับ เข้ามาทีแรกหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ให้เรากด ปุ่ม บวกตรงนี้นะครับ ปุ่มเพิ่มเนี่ยครับ แล้วเข้ามาที่ Display Capture แล้วกดตกลงได้เลยนะครับ เห็นไหมครับหน้าจอจะขึ้นมา เราสามารถลากขนาด ที่เราจะไลฟ์ได้ เราอยากไลฟ์ครึ่งจออย่างนี้ก็ได้นะฮะ แต่มันจะมีวิธีอื่นที่สามารถเอา รูปเอากล้องของเรามาแนบไปได้ ตกแต่งได้ แต่ว่าผมจะยังไม่พูดถึงนะฮะ เอาแค่นี้ก่อน กดเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ทั่วไป ตั้งค่าทั่วไปนะฮะ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าของใครเป็นภาษาอื่น หรือว่าจะใช้ภาษาไหนก็แล้วแต่นะครับ ธีมก็เปลี่ยนเป็น dark อย่างอื่นก็ ไม่ต้องเปลี่ยนมันครับ stream บริการ stream มีอะไรบ้างนะฮะ ดูนะฮะ มี Twitch YouTube Mixer Facebook อะไรเยอะแยะนะฮะ อันนี้คือเราจะไลฟ์ผ่าน Facebook เราก็มาติ๊กที่ Facebook รหัส stream นี่ที่แรกมามันจะยังไม่มีนะครับ ไปดูที่ Output ครับ ช่องต่อไป Output พวกนี้มันจะเป็น Recorder ก็คือบันทึกหน้าจอนะฮะ ไม่ต้องไปตั้งมันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราจะไลฟ์ผ่านเฟซคือ ไม่เกี่ยวกับพวกนี้ เสียง เนี่ยครับตัวแรก Desktop Audio ก็คือ เสียงจากระบบ ถ้าเราเปิดอะไรเพื่อนๆเราก็จะได้ยินหมดนะครับ ที่เราไลฟ์ไป ตัวแรกเนี่ยครับ ตั้งเป็นค่าเริ่มต้นก็ได้นะครับ แล้วมาบรรทัดที่3ครับ ไมค์คืออยากจะพูดอะไรก็แล้วแต่คืออยากตอบโต้กับคนที่ คอมเมนต์มานะฮะ ของผมตั้งเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ แค่นี้นะฮะ ต่อไปก็วิดีโอ output เนี่ยครับสำคัญคือตัวออก ของผมก็ตั้งเป็น 1280 คูณ 720 ที่จริงมันก็ตั้งค่าสูงได้นะฮะ 1920 คูณ 1080 นะฮะ ผมตั้งแค่นี้พอ ส่วน Common FPS เนี่ยผมตั้งเป็น 60 หรือจะตั้งเป็น 30 ก็ได้นะฮะ ลองดูความแตกต่างนะ stream เราจะมาพูดถึง stream แล้วก็กด ขออนุญาตกดนำไปใช้ก่อนนะฮะ ที่เราตั้งมา แล้วก็กดตกลง ต่อไปเราจะ stream แล้วนะครับ เราไปเอารหัสสตรีมมิ่งเมื่อกี้มา เนี่ยครับ เวลา เราจะไลฟ์นี่คือกดเข้าไปช่อง stream ตรงนี้ เราจะต้องเอารหัส stream มา เราจะไปเอาที่ไหน แต่ก่อนมันจะให้ไปเอา ตามลิงก์ตามเว็บอื่นๆ แต่ทุกวันนี้ Facebook มันมีฟังก์ชันนี้ขึ้นมา สำหรับการ stream นะครับ พิมพ์ต่อท้ายไปเลยนะครับ slash live l i v e slash slash l i v e แล้วก็ slash create เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะ ลิงก์ตรงนี้ แล้วกด enter ได้เลยนะครับ มันจะมาที่หน้านี้นะฮะ หลังจากนั้นเรากดสร้าง stream เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้ เราเลือกสามารถเลือกได้ว่าเราจะแชร์ไปที่ไหนที่ไทม์ไลน์หรือว่าเพจหรือว่า แชร์ในกลุ่มนะครับ ของผมจะแชร์ไปไทม์ไลน์ก่อนแต่จะตั้งเป็นเฉพาะฉัน ชื่อวิดีโอถ่ายทอดสด ชื่อวิดีโอว่าอะไร test จะบอกอะไรเกี่ยวกับวิดีโอ แล้วแต่จะตั้งนะครับ เนี่ยครับ key stream เห็นไหมครับฝั่งขวากดคัดลอกได้เลยนะครับ กดคัดลอกเสร็จมาที่ OBS เมื่อกี้ที่เราหา key stream อยู่ เห็นไหมครับ อันนี้ key เดิม กด เพจ นี่ครับ key stream กดแสดงได้ กดนำไปใช้ตกลง เวลาเราจะ stream เรากดเริ่ม stream ตรงนี้นะครับ อันนี้หยุดบันทึกนี่หมายความว่า อัดหน้าจอธรรมดาอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ เริ่ม stream เห็นไหมครับกดเริ่ม stream ก็จริงแต่ว่ามันยังไม่ไปนะฮะ เราต้องไปที่หน้าเฟซเมื่อกี้ก่อน มันจะลิงก์มาให้เรากดถ่ายทอดสดตรงนี้ครับมุมฟ้าๆข้างล่าง ตอนนี้กำลังเริ่มโหลดเริ่มไปแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ มันเริ่ม stream แล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมา stream หน้าจอคอมพิวเตอร์ให้ชมกันนะครับ หรือว่าเราจะ stream เกม ก็ว่ากันไป สมมุติ stream เสร็จแล้วนะครับ สมมุติ stream เสร็จ ให้เรามากดหยุด stream ตรงนี้ ตรงโปรแกรม OBS ปั๊บ เรียบร้อยครับ หยุดไปแล้ว สำหรับในเฟซมันก็จะหยุดอัตโนมัติ หลังจากนั้นคือ เราอยากรู้ว่ามัน stream ให้เราจริงไหม เราก็ไปดูในหน้า ไทม์ไลน์ของเรานะเห็นไหมครับ ตอนนี้กำลังเริ่มโหลดเริ่มไปแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ มันเริ่ม stream แล้วครับ มัน stream ให้แล้วนะฮะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา
คลิปนี้ก็
stream
เป็นอันจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ